กองทัพพระพุทธเจ้า มกราคมปี สองพันสิบสอง ฮุนเซนได้กล่าวสุนทรพจน์ขอบคุณอย่างสุดซึ้งต่อรัฐบาลเวียดนาม และยกย่องกองกำลังทหารที่เข้ามายึดกรุงพนมเปญจากเขมรแดงว่ากองทัพพระพุทธเจ้า ในระหว่างเดินทางไปร่วมพิธีเปิดอนุสรณ์สถานกรมทหารราบที่ หนึ่งสองห้า ในจังหวัดดงนายของเวียดนาม ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกใช้เป็นที่ฝึกทหารของกองกำลังแนวร่วมกู้ชาติกัมพูชา หรือ ยู เอ็น เอฟ เอส เค ในอดีต พร้อมกันนี้ผู้นำตลอดกาลของกัมพูชายังได้กล่าวยอมรับด้วยว่า หากไร้ซึ่งความช่วยเหลือจากเวียดนามแล้ว ชาวกัมพูชาคงไม่สามารถรอดพ้นจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดง รวมถึงประเทศกัมพูชาคงไม่สามารถฟื้นตัวจากความย่อยยับในสงครามกลางเมืองด้วย นอกจากนี้ฮุนเซนยังตอกย้ำอีกว่า การยึดกรุงพนมเปญของเวียดนามเป็นระยะเวลาถึง สิบ ปีนั้น ไม่ถือเป็นการรุกราน เพราะหากตนเองไม่ไปร้องขอความช่วยเหลือจากเวียดนาม ก็คงไม่มีประเทศอื่นใด ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือชาวกัมพูชาอีกแล้ว เนื่องจากฮุนเซนอ้างว่าแม้กระทั่งองค์การสหประชาชาติในเวลานั้น ก็ยังคงให้การยอมรับรัฐบาลแนวร่วมกัมพูชาประชาธิปไตยหรือ ซี จี ดี เค ที่มีเขมรแดงเข้าร่วม มาถึงตรงนี้คุณมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง ช่วยกันคอมเมนต์และกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงาน Trustnews ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ